ก็ผมว่าทุกคนมันมีความกดดันอยู่แล้ว แล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เราต้องผ่านไปด้วยกัน
สองครั้งก่อนหน้านี้ในปีนี้ที่เจอเวียดนามอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจของเราเป็นยังไงครับ
ครับว่าตอนนี้ก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็พยายาม เรียนรู้แท็กติกจากโค้ชให้ได้มากที่สุด แล้วก็พยายามสื่อสารกับพี่ๆในทีม
ผมว่าโค้ชญี่ปุ่นแน่นอนว่าเรื่องวินัยแล้วก็ ผมว่าเชื่อมั่นในตัวโค้ช ต้องให้เวลาเขาเรียนรู้กับนักเตะเพราะว่าเขาก็มีเวลาค่อนข้างน้อยแล้วก็ส่วนตัวผมหรือว่าพี่ตองหรือว่าใครๆก็ต้องเรียนรู้ ว่าเขาต้องการอะไรจากเราผมว่าทุกอย่างเราต้องปรับเข้ามาเป็นอยู่ตรงกลางแล้วก็ ผมว่าฟุตบอลเล่นกันเป็นทีม พอเราต้องความเข้าใจกับเวลาน้อยเนี่ยเราต้องมีสมาธิแล้วก็มีวินัยผมว่าน่าจะเป็นผลดีต่อพวกเราแล้วก็ผมรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับโค้ช
แล้วคิดยังไงกับสไตล์ฟุตบอลของนิชิโนะที่เขาเคยทำสไตล์ฟุตบอล
ก็เป็นฟุตบอลที่สมัยใหม่ครับก็ pressing ไวแล้วก็คิดไวทำไวแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยเล่นเป็นทีม